เส้นบ่ เขาเส้นแต่บ่เสียเส้น
แต่ว่า
เออ จุดขายเนี่ยอยู่หม้องใดฮะจุดขายเนี่ย
จุดขายอยู่ตรงข้ามท่าตูมวัสดุก่อสร้างครับ ตรงข้ามโลตัส
ตรง
ติดกับร้าน ล้างรถ
ร้านคาแคร์เนาะ
ครับ
ไม่มีชื่อร้านไหมร้านชื่ออะไรนะ
บอยไก่มะระครับ
บอยไก่มะระนะ เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
13 14 ปีแล้ว
โอ้ มีกี่สาขาครับเนี่ย
สองครับผม
สองสาขา
ครับ อยู่ที่หนองตาดสาขาหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้ามาไม่ถึงท่าตูม
คนหนึ่ง
น้ำลวกเส้นก็จะหมดแล้ว เลขสี่ถ้วยครับ
ไอเนี่ย ที่ห้อยๆเนี่ย ตั้งแต่ขายมาบ่
เพิ่งเก็บได้ 4-5 ปี
เก็บหลังๆเนี่ยนะ
ได้
ชิเมิดแล้วเนาะ
หมดเลย ลวกเส้นจะไม่ค่อยได้แล้ว รัตนะกลับมา
น้ำดื่มบริการเองนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมลูก อร่อยไหม แซ่บเลย ขนาดไม่ปรุงนะเนี่ย นี่ครับ หนูเขาบอกว่าอร่อยครับเนี่ย ไม่ปรุงเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย หมดเกลี้ยงครับ พี่น้อง เหลือแต่น้ำหน่อยหนึ่ง